ครับแล้วก็ซีแล้วก็นุนิว
พี่บอยกับพี่แพทสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทีนี้มาที่รุ่นเล็กบ้างซีกับนุนิวล่ะตอนนี้เราอยู่โหมดไหนอย่างที่บอกไปซีกับนุนิวครับ
ครับ
ครับผม
นี่
โอ้โห
รู้สึกจะอยู่โหมดแบบ หมด
หมด
หมดข้างรักได้ไหมครับ
หมด
เฮ้ย ข้างใครคุณต้องพูดให้ชัดเจนข้างกันเองหรือข้างใคร
<laughs>
เคลียร์เลยซีนุนิว
ครับผม อยู่หมดข้างหลังก็ได้
ข้างพี่ชายเราใช่ไหมล่ะพี่เบิร์ดใช่ไหมล่ะ
เพราะว่า
อย่าไปเยอะอย่ามั่วอย่ามั่ว
ข้างหลัง
ผมยัดเยียดให้เลย ครับ
<laughs>
ตามไม่ถูกตื่นเต้นมาก
ผมเชื่อว่าตื่นเต้นที่ผมมานั่งอยู่ข้างพี่เบิร์ดผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันอ่ะตอนนี้ทีมงานได้เอาคุณนุ้ยสุจิราลงไปแล้วนะครับผม ซีนุนิวอีกนิดนึงซีนุนิวเป็นไงบ้างตอนนี้สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่เราตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ครับ โอ้
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากอยากแบบคืออยากจะบอกว่าครอบครัวผมอะเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดมานานมากแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาวิดีโอคอลนะครับผมเดี๋ยวจะไปแบบถ้าปิด
โอ้
ปิดนะครับผมโทรหาพ่อแม่แล้วก็บอกว่าผมได้วิดีโอคอลกับพี่เบิร์ดครับ
ชอบ
ใครจะไปเชื่อนะอยู่ดีบอกว่าเราจะได้วิดีโอคอลกับพี่เบิร์ดธงชัยอ่ะทุกคนก็ได้คิดว่าเราพูดเล่น
ใช่
เนาะแต่วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วครับ
ใจมาก
อยากบอกอะไรพี่เบิร์ดบ้างครับ
ใช่เชิญครับ
อยากจะบอกว่าฝากน้องหนูนิวขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดได้นะฮะมีโอกาสสักครั้งในชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยถ้าพูดอย่างเงี้ยที่เหลือบอกเฮ้ยเราลืมฝากไปเยอะเหมือนกันนะ
ขอร้อง
เดี๋ยวมันเอาใหม่หมดเลยนะ
ใช่เหลือ reset ใหม่ไม่ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวไว้เก็บไว้พิจารณานะพี่เบิร์ดนะ
ครับผมครับผมครับผม
นะครับโอเคซีนุนิว
ขอบคุณมากครับแพทครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทั้งพี่บอยขอบคุณพี่แพทแล้วก็ซีนุนิวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเรื่องนี้ถึงบอยด้วยนะครับ